วันนี้เราได้ของเล่นมาอีกหนึ่งชิ้นรถที่พิเศษหายากจริงโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ Corolla GR
3, 2, 1.
เครื่องยนต์3สูบเครื่องที่เล็กที่สุดในโลกและมีแรงม้าเยอะที่สุดในโลก ผมรู้สึกว่าความคมของพวงมาลัยผมว่ามันน้อยไปเนื่องจากมันเป็นขับสี่ ครับก็เดี๋ยวเราลองมาเข้าโค้งกันดูนะครับว่าความรู้สึกในโค้งนะครับของรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมแชมป์นะครับช่อง VC Channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้ก็วันนี้เราได้ของเล่นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นรถที่พิเศษหายากจริงโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ Corolla GR นะครับเมืองไทยทั้งหมดเนี่ย Toyota Thailand นำเข้ามาแค่9คันและคันนี้คือ1ใน9นะครับ
The starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
ความพิเศษของรุ่นนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นพี่ของ GR Yaris แล้วกันนะครับก็คือ GR Yaris ถ้าคนที่ชอบรถ rally ก็จะรู้แหละว่าโอเคมันมี condition ในการที่จำนวนรถที่จะต้องส่งเข้าการแข่งขัน WRC เนี่ยมันจะต้องถูกผลิตจำนวนกี่คันกี่คัน ที่เป็น production car ออกมาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่า Toyota เขาก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านๆมาเขาก็อาจจะมีความฟิตเรื่องของ rally มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ผลิตรถพิเศษแบบนี้ขึ้นมานะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ GR Yaris นะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเครื่องที่เล็กที่สุดในโลกและมีแรงม้าเยอะที่สุดในโลกซึ่งคันนี้ผลิตแรงม้าได้ถึง300แรงม้านะครับ370นิวตัน torque นะครับเพราะฉะนั้นน่ะต้องถือว่าเป็นเครื่องจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆพร้อมกับน้ำหนักรถนี่ประมาณ 1,400 กว่าๆถือว่า weight ต่อน้ำหนักก็โอเคขับสนุกแล้วก็ไม่ได้แรงเกินไปเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนชอบขับรถแล้วก็เน้นเรื่องของ safety เพราะว่ารถคันนี้จริงๆมันก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถปรับ นะครับโหมดได้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โหมดตรงนี้ก็คือว่าเราเป็นโหมดสปอร์ตนะครับถ้าเห็นก็คือว่าหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นแถบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่เป็นโหมด normal มันก็จะกลับมาเป็นวงกลมปกตินะครับแล้วเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็จะมี red line ให้นะครับตอนที่มันจะเข้า red line มันก็จะกระพริบทั้งเส้นให้ว่าตอนนี้เป็น red line แล้วต้องสับเกียร์แล้วอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะมีบอกพวก G-force ต่างๆนานาก็เป็นของเล่นรวมถึงจริงๆแล้วตรงนี้มันก็เปลี่ยนเป็นเกจวัด boost ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมดนั้น แล้วก็เรื่องของ power train เนี่ยถ้าเราปรับตรงนี้นะครับสมมติว่าเราจะปรับให้มันถ่ายน้ำหนักการขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ไปที่ล้อหลังนะครับเราก็มาหมุนปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น GR4 30 70 หมายความว่าตอนนี้ข้างหน้ามีอัตราที่ล้อปั่นเนี่ยประมาณ 30% นะครับส่วนล้อหลัง70นั่นหมายความว่า ล้อหลังอ่ะดันนะครับล้อหน้าดึง 30 ล้อหลังอ่ะผลักดัน 70 เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอารมณ์ที่มาในโซนที่ขับหลังมากขึ้น โดยส่วนตัวจริงแล้ว ผมคิดว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ให้ความรู้สึกรถที่ขับเคลื่อน4ล้อน้อยลงแล้วกันโดยส่วนตัวอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบรถขับ4ขนาดนั้น แต่ตรงนี้มันคือข้อดีของโหมด GR4 อันนี้ ถ้าผมกดไป track มันก็จะมาเป็น track เลย ซึ่งจริงๆ track มันไม่ได้ขึ้นให้หรอกว่ามันเป็นเท่าไหร่ แต่ว่า มันจะเป็นก็คือว่าหน้า 50 หลัง 50 เลย ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นโหมดที่มัน stable มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัว front ก็จะเป็นเนี่ยครับเปลี่ยนมาเป็นข้างหน้า 60 หลัง 40 นะครับ ก็จะสลับกัน ซึ่งโดยปกติแล้วรถขับหน้ามันจะขับแล้วจะรู้สึกปลอดภัยกว่ารถขับหลัง เพราะว่ามันจะไม่เกิดอาการ oversteer ซึ่งรถคันนี้ต้องบอกตรงว่ามันก็จะทำให้ oversteer ใน tarmac ยางพื้นยางปกติค่อนข้างยากมากอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ แต่หลักๆที่จะเจอก็คือโดยปกติรถขับเคลื่อน4ล้อมันจะเป็นอาการ understeer มากกว่า ซึ่งรถคันนี้พูดตรงๆมันก็ยังจะมีอยู่นะครับถ้าเทียบกับรถขับหลัง ก็คือ over ก็คือเนี่ยครับที่เขา drift กันอยู่ทุกวันนี้นะครับอันนั้นคือ oversteer แต่ว่าการ drift มันคือการที่เราทำให้ตูดออกจริงๆ ตั้งใจดึงเบรกมือทำให้มันออก ซึ่งรถคันนี้ก็จริงๆแล้วก็สามารถที่จะเขาทำมาให้สามารถดึงเบรกมือได้เลย ซึ่งสาเหตุที่เขาไม่ทำเบรกมือไฟฟ้า เพราะว่าเขาต้องการให้คนขับสนุกกับการขับขี่จริงๆ ซึ่งสามารถทำให้มัน over ได้นะครับ โดยปกติแล้วรถบางรุ่นต่อให้เป็นเบรกมือแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะดึงได้ แต่ GR Corolla เนี่ยเขาสามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้เลย ส่วน understeer นะครับ ก็คือเวลาเราเลี้ยวครับ เราเลี้ยวขวาแต่รถตรง ก็คือว่าเราเลี้ยวแล้วแต่รถมันไม่เลี้ยวนะครับ อันนี้คืออาการเขาเรียกว่า understeer ครับก็เดี๋ยวเราลองมาเข้าโค้งกันดูนะครับ ว่าความรู้สึกในโค้งนะครับ ของรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดที่เป็นขับหน้า 60 นะครับ แล้วก็ ขับหลัง 40 เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่ากดไปรถมันก็จะเนี่ยครับมันก็จะ under นิดนึง ผมรู้สึกว่าความคมของพวงมาลัยผมว่ามันน้อยไปเนื่องจากมันเป็นขับ 4 แต่ว่าระบบก็รู้ว่ามันก็ทำงานตามที่เราตั้งไว้ ก็รู้สึกว่ามันก็เอาอยู่ แล้วก็ oversteer ก็จะแทบจะไม่มีอาการเลย นะฮะถ้าเกิดว่าตราบใดถ้าเราไม่เติมคันเร่งในโค้งเยอะเกินไปอ่ะอาการ understeer มันก็ยังไม่มา แต่ถ้าเติมคันเร่งเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะรู้สึกว่ารถมันจะเริ่ม under ความพิเศษของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากระบบช่วงล่างเครื่องยนต์ที่เป็น 3 สูบที่แรงที่สุดในโลกแล้วเนี่ย วัสดุที่เขาใช้อ่ะโดยปกติแล้วผมเชื่อว่ารถคันนี้ยังไงต้องหนักประมาณเกือบเกือบตัน 6 แต่รถคันนี้หนักแค่ตัน 4 กว่าๆเนี่ยสาเหตุเพราะว่าเขาใช้ วัสดุหลาย ๆ ชิ้นที่เป็นอลูมิเนียม แล้วที่สำคัญคือเรื่องของหลังคานะครับ ที่ตัวหลังคาเองเนี่ยเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์แบบ forged คือคาร์บอนไฟเบอร์ถ้าเรามีความรู้เราก็จะรู้ว่าโอเค มันเป็นการประสานใยถักเหมือนใช้ผ้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ มาเพื่อที่จะสร้างความแข็งแรงหลังจากอบต่างๆ นานา แต่เนี้ย forged carbon คือมันผลิตได้เร็วกว่าคาร์บอนปกติเยอะ เพราะว่ามันคือการเอาแผ่นมาแล้วมันมาอัด ลงด้วยกันเลยเหมือนปั๊มขึ้นมาเป็นโม แล้วก็เป็นคาร์บอนเลย ซึ่งได้ความแข็งแรงใกล้เคียงกัน คันนี้ใช้หลังคาคาร์บอนเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องของ CG ศูนย์ถ่วงจากด้านบนน่ะมันก็จะค่อนข้างเบา มันก็จะช่วยเรื่องของการเข้าโค้งstability ของรถอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ รถคันนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับรถทั่วๆไปเขาเรียกว่า auto blip แต่ว่าจริงๆ รถตั้งแต่ประมาณสักปี 2018 ขึ้นมา ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่เป็นรถของเล่นแบบนี้นะฮะเขาก็จะมี auto blip ให้นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ลงนะครับหมายถึงว่าจาก 6 ไป 5 รอบเครื่องมันจะถูกเร่งขึ้นมา แล้วก็มันจะมา match กับตัวเกียร์ที่เราใส่เข้าไป หรือถ้าไม่งั้นบางคนเขาอาจจะชอบ heel toe บางคนถ้าติดตั้งแต่ยุคสมัยก่อนขับรถมาก็อาจจะชอบทำเอง เพราะว่ามันก็มีอะไรให้ทำระหว่างขับขี่มันก็รู้สึกสนุกมากขึ้น อธิบายเรื่อง heel toe นิดนึงนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำ heel toe หรือถ้ามันไม่มี auto blip อ่ะมันก็จะเป็นอาการแบบนี้ฮะ สมมติว่าเรามาเกียร์4แล้วเราอยากจะลงเกียร์3อ่ะ คือรถมันจะกระชากแบบแรงๆเลยหรือไม่ก็บางทีก็ล้อล็อกดังเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ย สังเกตได้ง่ายๆลองดูรถแข่งพวก One Make Race ครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ heel toe ก็คือว่าก่อนเข้าโค้งทุกคนต้องเบรก ซึ่งถ้าทุกคนเบรกแล้วมีควันออกจากล้อนิดนึง หรือไม่ก็มีเสียงล้อเอียดนิดนึงอ่ะแสดงว่าเขาไม่ได้ heel toe แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าทำการ heel toe เนี่ยมันคือการที่แค่ระหว่างที่เราเบรกอะเรา wrap เครื่องขึ้นมาเพื่อ match กับเกียร์ที่เรากำลังจะ downshift แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผม downshift ก่อน จะเป็นอีกเทคนิคนึงแล้วกันครับที่ทำให้รักษาตัว wear and tear นะครับของเกียร์ของเครื่องยนต์ของทุกอย่างที่มันถูกรับแรงกระแทกที่เราไม่ได้ทำการ heel toe ที่ผมขับมาตอนนี้เป็นระยะทางประมาณสัก100กว่าโล รู้สึกว่ารถคันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ GR Yaris นะครับรู้สึกว่ามัน firm กว่าความกระชับแล้วกันความ agile ของรถเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกับ GR Yaris นิดหน่อยไม่เยอะมาก แต่ว่าความ firm รู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้ firm กว่านะครับเกียร์นะครับ พอๆกันก็คือว่าเวลาเข้า เกียร์ค่อนข้างสั้นกระชับไม่ตินะครับเรื่องเกียร์ ส่วน handling feedback พวงมาลัยทุกอย่างผมก็ถือว่าโอเค แต่ก็โดยส่วนตัวอาจจะยังไม่ได้ชอบมากเนื่องจากอาจจะติดว่ามันเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับตัวน้ำหนักเบรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับหมายถึงว่ามันไม่ได้เหมือนรถโคโรล่าทั่วๆไปแล้วกัน ก็คือว่าผมว่าเขาจูนเรื่องของน้ำหนักเบรกมาได้ระยะการหน่วงมากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวชอบแบบนี้ไม่ชอบรถที่แตะนิดเดียวแล้วก็เบรกเลยเบาๆมาแล้วก็เบรกเลย มันมีช่วงจังหวะที่ให้เราเล่นกับน้ำหนักเบรกได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนภายนอกนะครับ ผมว่ารถคันนี้ ต้องบอกว่าชอบตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้วในรูป เพราะว่าด้วยความที่ว่าโป่งมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ท่อออก 3 ท่อนะครับ รวมถึง ไฟท้ายไฟหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ความที่ว่ามันมีไอตัว front hood นะครับ ตัวที่อยู่ข้างบนฝากระโปรงกับด้านข้างเนี่ย มันทำให้รถอะดูพิเศษ ซึ่งถ้าถามว่ารูปทรงอะผมมาชอบรุ่นนี้มากกว่า GR Yaris เพราะว่า มันดูแล้วมีพลังดูmuscular กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ VC Channel เราจะรีวิว Value to Money นะครับ ก็ผมคิดว่ารถคันนี้ด้วยมูลค่าที่ Toyota เปิดตัวมาประมาณ 4 ล้านบาทเนี่ย ถามผมว่าคุ้มค่าไหม ผมคิดว่าจริงๆแล้ว 4 ล้านบาทเนี่ยเราสามารถที่จะไปซื้อรถอะไรได้ค่อนข้างเยอะแหละ แต่ว่าถ้าในรถที่ราคาใกล้เคียงประมาณนี้แล้วเป็นรถของเล่นด้วยกันเนี่ยก็อาจจะมี Mini GP นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวพวก Golf GTI นะครับตัวอาจจะเป็นตัว Cup ตัว Sport Cup หรือจะเป็นตัว R ราคาก็อยู่ประมาณ 4-5 ล้านบาท โดยส่วนตัวถ้าเป็นผมก็อันนี้อาจจะไม่คอมเมนต์แล้วกัน แต่ว่า value to money สำหรับผมอะรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็น limited แบบนี้แรงม้าขนาดนี้ performance ขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ติดว่าจะต้องเป็นแบรนด์ยุโรปผมเชื่อว่าแบรนด์นี้ กับรถคันนี้ผมว่า value to money ผมให้ 4 ดาวครับ เต็ม 5 ดาว แต่ถ้าพูดถึงเป็น investment ผมว่ารถคันนี้ดีมาก ตรงที่ว่าไอ้ด้วยความที่มันมี 9 คันเนี่ย คุณขับไปยังไงก็ตามอ่ะคุณเห็นรถคันนี้มันเหมือนเห็นมันพูดตรงๆมันเหมือนเห็นซุปเปอร์คาร์แบบว่าถ้าคนที่ชอบรถจริงๆอ่ะมันจะรู้ว่าโห มันหาดูยากมาก แล้วก็อนาคตอะราคา ผมเชื่อว่าราคามันน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ว่ามันเป็น rare item ในเมืองไทยจริงๆ จริง ๆ แล้วมันก็ทั่วโลกด้วยรวมถึงเมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับ คนที่อุตส่าห์อนุญาตนะครับ ให้ผมขับรถคันนี้ แล้วก็เอามาขยายให้กับทุกท่านผู้ชมทุกท่านฟังนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามช่อง VC Channel ด้วยนะครับผมยังไงฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ